ใหญ่บึก ดูใบ ดึงขึ้นมา ยิ้มหน่อยนางแบบอ่ะหน้าบูด ใหญ่บึก เอาดึงขึ้นมา ยิ้มหน่อย วัววัวเนี่ยยิ้มหน่อย เดี๋ยวเฉยลูก ดูการตัวนะครับบึกมากดูกระบาล ใหญ่นะครับเจ็ดเดือนกว่า เราจะเข้าแปดเดือนนะ ดึงขึ้นมาฝั่งนี้ เออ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  ดึงขึ้นมาอีก เออ ดูครับดูก้านตัว ใหญ่มาก ดูครับน้องเมีย หนูมังกล้อง ครับ เจ๊เนี่ยสูง ร้อยหกสิบแปดร้อยหกสิบเก้านะครับดูนะครับมั่งมี ตัวใหญ่มาก ดูใบนะครับ สุดยอดอลังการครับวัวเจ็ดเดือน สุดสุด สุดๆนะครับ